โอ้ยขึ้นฮอดพ่อใหญ่รุ่นนี้ดีเนาะ พาพ่อใหญ่มายางนี่อยู่ แปดวันเก้าวัน นะตอนนี้ก็คือเป็น เป็นความเก่าความหลังแล้วนะคะ
เพราะว่ากว่าที่
สถานีตำรวจภูธรพัทยาสาขาโค้งดงตาลนะคะพี่น้อง
โอ้ยไม่ไหว ตายตาย
นี่เห็นเห็นผู้บ่าวเดินไกลก็ร้องสิจอนนี่ที่รักฉันจะสมัครใจไป
เองเห็นไหมคนเมื่อกี้ที่เอามาจะไป
<laughs> กลัวใช่ไหม โอ้ยพี่น้องเพื่อนเยบนเห็นฝรั่งกล้าม เห็นฝรั่งกล้ามเขาอ่ะ
หัว
เขาเรียกอะไรนะ เล่นกล้ามอ่ะนักเล่นกล้าม
แขนกล้ามเป็นมัดมัด
เออพวกเล่นกล้ามอ่ะ
อุ้ยแม่จะกลับเชนเล่นเบา
อืมนั่นแหละ มานี่จะพาไปปูเสือตรงนู้น
ชายกระแส
นี่เซเว่นเดี๋ยวเธอไปปูเสือแล้วค่อยมาซื้อเอากาแฟเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สถานีตำรวจโค้งดงตาลจ้าพี่น้อง ตึก แถวนี้ล่ะป้าขี่ไอ้บุญกับพ่อใหญ่ล่ะ
ทนไม่ไหวหิวกาแฟมาก
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจองหมดแล้วเนี่ยเต็มหมดแล้วเนี่ยร่มอ่ะ
ใจกับพี่
โอ้ตายตาย มามามาจะพาจองนี่ไงนั่นไงนั่นไงร่มหนึ่งอ่ะมา เดินหาที่ก่อน มาจองร่มก่อนมามามา
เสือก็อยู่กับคุณนายนะคุณนายไปโน่นเนาะ
เราก็นั่งจองไว้
มาพี่น้องมานี่ยายบุญสิพาเล่นน้ำ เล่นอยู่ในเขตที่มันปลอดภัยเนี่ย เอาตรงไหนดี เอามันก็มีร่มหมดแหละ เอาตรงนี้ไหม ฮะ โจนนี่ที่รักฉันสมัครใจใฝ่ปอง เอาแถวนี้ดีไหมเนี่ยเอาแถวนี้เนี่ย สาวไทยใจถึงขอจองปวดอย่าได้มองว่าไม่มีค่า ลาลาลาริมจีโอโยจะลาเนี่ยเนี่ยเอาตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เอาพี่น้องยายบนปักหลักก่อนเด้อได้บน อยู่แล้ว ปักหลักก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องไป ทักทายสุขุสุขพ้นจากพี่น้องยายบนมาถึง หาดจอมเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง มาถึงหาดจอมเทียนเรียบร้อยแล้วพูดพูดเพื่อนเพื่อน สามสาวยางน้ำกลน สามสาวยางน้ำกลนพี่น้องพากันมาหอดหาดจอมเทียนเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าเด้อ เบื้องด้านนี้ก็จะเป็น โรงแรมนะคะ แล้วด้านทางนี้ก็จะเป็น หาดจ้า
เราไม่ได้ไปนั่ง
ทะเลเหรอจ้ามามามา มาเที่ยวมาเที่ยว มาเล่นน้ำน้ำกัน
ใส่
You take in here. You take in here.
Она из руки нормально ест.
She's scared. She's scared.
Из рук ест хорошо.
Yeah, yeah, yeah.
Она дырявая,
Oh, small, yeah, small, small.
полезно.
Okay, bro. อืม เออนกกระทากินอาหารน้ำ กระรอกกระแตบาดนี่ มาหอดแล้วพี่น้อง มาหาดแล้วนะคะ มาหาดแล้วค่ะนะหาดแล้วได้ยินเสียงคลื่นบ่บัดเนี่ย หาดจอมเทียนค่ะ หาดจอมเทียน ช่วงเช้าๆนี่ก็จะบ่เท่าใดนะคะพี่น้องถ้าเบิ่งช่วงบ่ายๆเด้อบัดนี้ ช่วงแลงๆนี่สิ คนเยอะมากเต็มเบิดละน้ำหุ่มมื้อนี่